ทำไมผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินไม่ควรดื่มน้ำเต้าหู้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับหมอแพรวแพทย์แผนไทยประจำบ้านหมอภัทรสหคลินิกนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินสามารถดื่มน้ำเต้าหู้ได้หรือไม่นะคะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าในน้ำเต้าหู้นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากมายค่ะ มีทั้งช่วยบำรุงสมองแล้วก็ระบบกระดูกในร่างกายของเรานะคะ แถมยังช่วยลดน้ำหนักได้อีกด้วย เนื่องจากว่าเมื่อเราดื่มน้ำเต้าหู้เข้าไปจะทำให้ร่างกายของเราอิ่มท้องนะคะ แต่ในน้ำเต้าหู้นะคะก็มีข้อเสียเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าน้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งถั่วเหลืองค่ะมีโอเมก้า 6 ค่อนข้างสูงค่ะ โอเมก้า 6 คืออะไร โอเมก้า 6 ก็คือไขมันชนิดหนึ่งที่จำเป็นต่อร่างกายของเราเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหากเรากินโอเมก้า 6 เข้าไปมากๆ จะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายของเราอักเสบมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ ซึ่งในผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินนะคะ มีอาการอักเสบเดิมของร่างกายของเราอยู่แล้วค่ะ เมื่อดื่มน้ำเต้าหู้เป็นประจำทุกวัน จะสามารถไปกระตุ้นทำให้ร่างกายของเราอักเสบมากยิ่งขึ้นได้นะคะ ดังนั้นแนะนำนะคะในผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงิน ไม่แนะนำให้ผู้ป่วยดื่มน้ำเต้าหู้ทุกวันค่ะ หากหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ